ก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีธีรโชติชื่อสกุลเดิมที่แฟนเพลงรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือจักรพันธ์อาบคอนบุรีก่อนที่จะมาโด่งดังจากเพลงลูกทุ่งคุณก๊อตจักรพันธ์ก็เคยร้องเพลงสดริงมาก่อนนะคะแต่ทว่าไม่ประสบความสำเร็จจึงได้หันมาร้องเพลงลูกทุ่งแทนก็เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เกิดที่บ้านไทรยง ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด สี่ คน คุณก๊อตจักรพันธ์เป็นลูกคนที่สาม แม่เป็นชาวโคราช พ่อเป็นทหารอเมริกัน คุณก๊อตจักรพันธ์นั้นไม่เคยเจอหน้าพ่อตั้งแต่แรกเกิด เพราะว่าพ่อย้ายกลับสหรัฐตั้งแต่คุณก๊อตจักรพันธ์เกิดได้ไม่กี่เดือน สำหรับชีวิตในวัยเด็กนั้นยากจนมาก เพราะแม่ต้องเลี้ยงลูกถึงสี่คนด้วยกัน ตอนที่คุณก๊อตจักรพันธ์อายุได้หกปี ก็มีคนรู้จักกับแม่ขอไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม แม่จึงตัดสินใจยกให้เพื่ออนาคตของลูก ซึ่งพ่อบุญธรรมก็เป็นทหารแม่บุญธรรมก็เป็นแม่บ้าน ซึ่งทั้งสองก็ได้เลี้ยงดูคุณก๊อตเป็นอย่างดี คุณก๊อตจักรพันธ์จึงได้เรียนหนังสือจนจบ คุณก๊อตจักรพันธ์ตอนเป็นเด็กก็ชื่นชอบการร้องเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมาก เวลาไปเลี้ยงควายก็ฝึกฝนการร้องเพลงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ไปด้วย เพลงที่ร้องส่วนมากก็จะเป็นเพลงของพี่เป้าสายันสัญญากับเพลงของพี่แอ้วยาอดรักสลักใจ หลังจากนั้นก็เข้าประกวดร้องเพลง ซึ่งทุกครั้งที่เขามีการประกวดร้องเพลง คุณก๊อตในวัยเด็กก็จะไปประกวดกับเขาเช่นกัน พอโตเป็นหนุ่มคุณก๊อตจักรพันธ์ก็ออกมาทำงาน แล้วก็ทำงานทุกอย่างนะคะ ทั้งเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเซลแมน สำหรับเส้นทางการเป็นนักร้องของคุณก๊อตจักรพันธ์เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่มาอยู่ร้านไอแลนด์ก็มีโอกาสได้เจอกับคุณวอนุวัฒน์ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นโปรดิวเซอร์ของคีตาเรคคอร์ดมาพบแล้วก็ให้คุณก๊อตไปทดสอบเสียง แต่ก็ไม่ผ่าน คุณก๊อตจักรพันธ์จึงได้กลับมาทำงานที่เดิมหลังจากนั้นอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือน คุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งร่วมและโปรดิวเซอร์ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy มาชักชวนให้คุณก๊อตไปทำอัลบั้มเพลงด้วยกันผลงานแรกก็คือชุด แม่ไม้เพลงไทย ซึ่งเป็นการร้องร่วมกับศิลปินหลายคน หลังจากผลงานเพลงชุดนี้ออกไป ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณก๊อตจักรพันธ์เป็นอย่างมาก